ขณะที่นปช.เมื่อวานนี้แถลงที่เอ็มพีโอเวอร์ลาดพร้าวคุณธิดาถาวรเศรษฐ์แถลงนะครับว่าวาระนี้เป็นวาระสำคัญสำหรับคนไทย เรามาอยู่ในจุดที่ถือว่าเป็นวิกฤตการเมืองระดับสูงสุด ผู้รักประชาธิปไตยถือเป็นภาระหน้าที่ที่จะต้องเข้ามาแบกรับภารกิจที่จะทำให้ประเทศสามารถเดินต่อไป เป็นโอกาสอันดีที่จะได้ประชุมแกนนำทั้งประเทศใช้ชื่อว่านปช.ลั่นกองรบ เป็นสัญญาที่ต้องการสื่อสารไปยังคนไทยทั้งประเทศและผู้รักประชาธิปไตยทั่วโลกว่าจำเป็นต้องเตรียมตัวดำเนินการเพื่อให้ประเทศนี้อยู่เป็นปกติ นัดหมายวันอาทิตย์ 23 กุมภาพันธ์ ใช้สถานที่โคราชนะครับเริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นเวทีระดมความคิดความเห็นใน2หัวข้อคือยุทธศาสตร์ยุทธวิธี และการปฏิรูปประเทศ คุณธิดาแถลงว่านปช.ลั่นกลองรบหมายความว่า
พร้อมแล้วที่คนที่รักประชาธิปไตยไม่อาจจะทนเห็นให้สถานการณ์ที่ย่ำยีความเท่าเทียมของคนในประเทศดำเนินต่อไปซึ่งทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศและต่อประชาชนทั้งอนาคตเราไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้อีกต่อไปค่ะ ก็หลังจากที่คุณธิดาพูดประโยคนี้จบคุณธิดากับแกนนำนปช.คนอื่นๆก็แสดงสัญญาณด้วยการชักธงรบพร้อมกันนะคะ จากนั้นคุณธิดาก็พูดถึงประเด็นของศาลแพ่ง โดยมีการเปรียบเทียบกับคำวินิจฉัยของศาลแพ่งเมื่อปี 53 คุณธิดาบอกปี 53 คุณพร้อมพงษ์โฆษกเพื่อไทยไปฟ้องศาลแพ่งให้ทางรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ยกเลิกพรกฉุกเฉินให้ศาลยกเลิกคำสั่งของคุณอภิสิทธิ์และคุณสุเทพในขณะนั้นแต่ว่าศาลได้บอกว่าศาลมิอาจก้าวล่วงไปพิจารณาหรือทบทวนการใช้ดุลพินิจของฝ่ายบริหารได้
นี่คือฝั่งนปช.เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
โดยที่